าตรงนั้น
ขึ้นรถ
คือทำไมอ่ะ
ตอนนี้พ่อรับผิดชอบชีวิตแกแล้วชอบหรือไม่ชอบ ก็เหลือแต่พ่อแล้ว
อ๋อโห
เฮ้ย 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 ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นรถมามาวิน
อย่านะทอมอย่าล้อเล่นบ้าๆนะ
ขึ้นรถเร็วมาวินถ้ายังไม่อยากตาย
ขึ้นก็ได้
เดี๋ยวเปิดก่อน
เปิดไม่ออก
ทำไมต้องเปิดพร้อมกับที่ฉันน่ะ
หมายความยังไงเปิดพร้อมกันน่ะ
โอเคนับสามนะ
อ๋อ
1 2ดึงตอนสามทำไม
ก็แกบอกนับสามอ่ะ
1 2 3แล้วค่อยเปิด ทำอะไรของแกวะ
ก็จะขึ้นรถไง
1
1
2 ไม่ต้องแจมเลยฟังนะรอให้สามก่อน
2
ก็ดึงตอนสามทุกทีน่ะ
ก็อย่าดึงเพราะปลดล็อกสิวะ
โอเคงั้นก็ดึงตอนนับสี่
บอกว่านับสามไม่ต้องมีสี่เซอร์หรอกสามแล้วจะเมื่อไหร่ก็ได้
เชิญไปข้างหน้าก็ได้แกเอาไปเลย ให้ตาย
ได้ตายแน่
จริงๆยอมตายดีกว่า